พามาดูสุราษฎร์7ของอีกแปลงหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของน้ำเองนะคะ เป็นแปลงใกล้ๆกันนะคะ จะสังเกตว่ายังมีทลายนะคะ ยังไม่ขาดคอนะคะ ข้อดีของสุราษฎร์7ก็คือ การขาดคอจะ ไม่นานนะคะ ดูได้เลยค่ะ ข้อดีแล้วมาดูข้อเสียนะคะ ข้อเสียก็คือ จะมีหนามเม่นเยอะมากเลยค่ะสุราษฎร์7ถ้าดูแลไม่ดี หรือว่า ดูแลดีก็เป็นได้นะคะ มันเป็นลักษณะของพันธุกรรมนะคะ มีหนามเม่นเยอะเลย สำหรับคนที่ตัดสินใจจะปลูกสุราษฎร์7ก็ เอาเป็นข้อมูลได้นะคะ อันนี้คือสุราษฎร์7อายุ5ปีเป็นข้างๆนะคะ